ยิ่งนึกภาพยิ่งนึกไม่ออก พอไปนึกภาพในสมาธิจากที่เคยนั่งสมาธิสงบสงบกลายเป็นยิ่งเครียด ไม่ใช่ว่านึกภาพเป้าหมายความฝันแล้วมาเป็นภาพนะทุกคน เวลาดูไลฟ์ครูแล้วก็เป็นนั่งเหมือนมองคนคนหนึ่งอยู่หน้าจอ หรือเป็นภาพในวันที่เราสำเร็จอยู่หน้าจอทีวี แต่ในความเป็นจริงคือเราหลับตา หลับตาเราไม่เห็นภาพอะไรเลย แต่พอบอกให้นึกภาพความฝันเป้าหมาย ซึ่งมันสำคัญมากๆ คนส่วนใหญ่เวลาใช้สมองไปเค้นที่ภาพไม่มา เราจินตนาการไม่ออก เพราะอะไร จินตนาการมันคือความคิดสร้างสรรค์นะคะ มันต้องใช้สมองส่วนหน้าในการนึกภาพ แต่คนส่วนใหญ่เวลาใช้สมองไปใช้ซีกที่ใช้การคิดเหตุผลตรรกะเยอะๆ พอนึกไม่ออกก็ไปหาวิธีการอีกว่าทำยังไงให้นึกออก เครียดแล้วสงสัยตัวเองอีกว่าฉันทำถูกทางหรือเปล่า สิ่งนี้อับราฮัมฮิกส์ก็สอนไว้นะคะ ว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นขั้นตอนของการสั่งของกฎแรงดึงดูดแต่จริง ๆ แล้วเป็นขั้นตอนของการรับ หมายความว่าตอนที่เราสั่งไปปุ๊บคุณจะไม่เห็นภาพแบบง่าย ๆ ยังไม่จินตนาการได้ทันทีจนกว่าคุณจะอยู่ในโหมดการรับแล้ว การรับ อนุญาตรับ รู้สึกได้รับ ไม่ใช่เป็นคนไปสั่งว่าให้ภาพเกิด ภาพนั้นไม่ได้มาจากเราสั่ง แต่เราสั่งออกไปว่าเราอยากได้สิ่งนี้ แล้วมีคนส่งภาพนั้นมา พอเราอนุญาตเปิดรับรับจากสมองส่วนหน้าที่เราเชื่อมต่อกับจักรวาลบอกแล้วความคิดไม่ใช่ของเรา ทุกอย่างทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งกฎสัจธรรมพูดตรงกันว่าความคิดไม่ใช่ของเรา เหมือนเวลาเราดูไลฟ์ครู การที่เพื่อนๆเห็นภาพครูอยู่ว่าครูกำลังพูดครูกำลังสอนอะไรอยู่ ใช่ มันอาจจะเกิดจากการสั่งที่บอกว่าวันนี้อยากดูไลฟ์ครูชัตตี้อ่ะครูก็เปิดไลฟ์มา แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองเลยคะนั่งดูอยู่ตอนนี้ นี่คือขั้นตอนการสั่งว่าอะไรอยากดูครูชัตตี้ไลฟ์สอนเรื่องนี้ นี่คือขั้นตอนการรับ โดยการอนุญาตว่าอนุญาตให้ดูครูชัตตี้นี้ว่าวันนี้มาสอนเรื่องอะไรมาให้ความรู้เรื่องอะไร เป็นภาพที่ครูส่งออกไปให้เพื่อนๆรับ เห็นครูสอนอยู่ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นครูกำลังพูดเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วภาพที่คุณเห็นอะบางทีไม่ได้มาจากคุณทั้งหมดถ้าครูชัตตี้เป็นจักรวาลที่กำลังส่งข้อมูลให้คุณอยู่ว่าอะไร วันนี้รับข้อมูลเรื่องนี้ไปนะ วันนี้เห็นภาพครูไลฟ์สอนที่นี่นะ วันนี้ได้ยินครูสอนเรื่องนี้นะ แล้วจงมารับความรู้และภาพในวันนี้เข้าไป สิ่งนี้คือขั้นตอนเหมือนกับการที่เวลาเรานั่งสมาธิเวลาเราจินตนาการแล้วเราเห็นภาพ การนั่งสมาธิคือคุณอยู่ในคลื่นรับเพื่อจูนกับแหล่งที่มากับจักรวาล ข้อมูลบางอย่างภาพบางอย่าง ที่คนเรียกว่าไอเดียหรือมหาปัญญา มาจากอีกที่หนึ่งที่ที่เราอยู่คือ 3 มิติ 3D คือตัวเราที่อยู่ในปัจจุบันนะตอนนี้อยู่ในโลกปัจจุบันเขาเรียกโลก 3 มิติ แต่ 5 มิติเป็นอีกคลื่นพลังงานหนึ่งที่อยู่นอกเหนือเวลาอยู่นอกเหนือสถานที่ ไอเดียเจ๋งๆ มาจากที่ไหนไม่รู้นี่แหละมาจาก 5 มิติ การนั่งสมาธิเป็นสะพานเชื่อมไปหาข้อมูลเหล่านั้น ไปหาภาพ ไปหาไอเดียเจ๋งๆ มันอยู่ที่ว่าคลื่นเราอะอยู่ในระดับที่จูนกับคลื่นความคิดพลังงานแบบไหน เพราะฉะนั้นครูกำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปพยายามเค้นทำตัวเองให้อยู่ในโหมดรับสบายๆของครูเนี่ยตอนที่สับสนถามตัวเองว่าชีวิตจะไปในทางไหนดีสอบอัยการก็ไม่ได้สอบผู้พิพากษาก็ไม่ได้ได้รับคำตอบกับตัวเองว่าเธอเคยทำงานกฎหมายอเมริกาไม่ใช่หรอเราก็เลยเหมือนได้ภาพตัวเองว่ายังไม่เคยมีนักกฎหมายไทยคนไหนที่จบกฎหมายไทยที่มีผลงานในหลายๆประเทศภาพที่ครูเห็นส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่เป็นทนายสอบศาลเป็นอัยการไม่มีตัวอย่างภาพอะไรที่ให้เห็นอย่างอื่นถ้าครูใช้ภาพที่เกิดจากการที่ครูสร้างที่อยู่ในโลกปัจจุบันการที่ครูเคยเห็นคนอื่นเขาทำอะไรกันต้องมีแค่วิธีนี้นะจบมาไปทำแค่1 2 3 4นะแต่พอนั่งสมาธิเสร็จความคิดแวบเข้ามาว่าเอ้าก็เคยทำอเมริกาไม่ใช่หรอภาพ Legally Blonde ค่ะเป็นหนังที่ครูอินเข้ามาในหัวเลยเวอร์ชั่นไม่ใช่เป็นฝรั่งแต่เป็นเวอร์ชั่นคนไทยที่ไปมีผลงานในหลายๆประเทศถ้าครูไม่นั่งสมาธิอ่ะคุณนึกไม่ออกนะเพราะครูจะจมอยู่กับแค่ตรงนั้นแต่มันปิ๊งเข้ามาและภาพเหล่านั้นก็มาเกิดจนถึงทุกวันนี้ที่มันเป็นจริงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครูกำลังจะบอกพวกเราว่านี่คือตัวอย่างหนึ่ง ว่าหยุดสร้างจากของเดิมหยุดสร้างจากอดีต หยุดสร้างจากความคิดเดิมๆพอเราพยายามไปสร้างจากสิ่งที่เราไม่อินจากอดีตซ้ำๆที่เราเคยเห็นคนอื่นเขาเป็นกันจากสิ่งรอบตัวบางทีเราจินตนาการไม่ออกวันนี้ เลือกว่าอยากเป็นคนแบบไหนจะเอาชีวิตยังไง เป้าหมายใหม่ๆสร้างจากการเป็นใหม่ในอนาคตภาพบางภาพเราไม่ได้นึก แต่จริงๆแล้วอ่ะ อาจจะเคยสั่งไว้ว่าฉันอยากกินสิ่งนี้เช่นอาหารญี่ปุ่น ฟีดเด้งมาเลยภาพอาหารญี่ปุ่นจากร้านอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกดติดตามเลยนะทำไมคลิปบางคลิปเด้งมาไลฟ์บางไลฟ์เด้งมาเวลาภาพส่งมา ทำงานคล้ายๆกันค่ะวิทยาศาสตร์มายืนยันหมดแล้วเพียงแต่ว่าเรามีวิธีนั่งสมาธิแบบไหนที่เราไปเชื่อมกับพลังงานตรงนั้นโดยไม่ยากตามงานวิจัยคนที่นึกภาพเป้าหมายความฝันไม่ออกรู้สึกไม่ได้คุณสามารถนึกภาพสั่งเพื่อให้เป็นจริงเชื่อมต่อจากสมาธิคีย์คือเห็นภาพรู้สึกเป็นจักรวาลหรือสนามพลังงานตรงนั้นเขารับรู้จากการจูนคลื่นความถี่ความรู้สึกแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งตรงไปจูนเหมือนคลื่นวิทยุเพื่อที่เราจะเป็นเครื่องรับสัญญาณการนั่งสมาธิเป็นการส่งสัญญาณออกไปเชื่อมเหมือนต่อ Wi-Fi และเป็นการรับภาพจากจักรวาลเคยได้ยินเรื่องโมซาร์ทไหมแต่งได้ยังไงตัวเองยังงงเลยไอเดียแต่งเพลงเจ๋งๆเหล่านี้เขาไม่ได้คิดเองนะคะใครก็ไม่รู้มาบอกว่าให้แต่งเขียนโน้ตแบบนี้แบบนี้มีเรื่องเล่าเยอะแยะของคนที่ประสบความสำเร็จเขาได้ไอเดียผ่านการนั่งสมาธิจูนอยู่ในคลื่นกับควอนตัมสมาธิโชคดีวาร์ปข้ามกาลเวลาครูให้วิธีการนั่งสมาธิแบบควอนตัม นอกจากคุณเห็นภาพตัวเองในอนาคตแล้ว วิทยาศาสตร์ควอนตัมคือดึงภาพตัวเองในอนาคตมาเป็นคนปัจจุบัน ดึงอารมณ์ในอนาคตมาเป็นคนปัจจุบัน นี่คือการนั่งสมาธิแบบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่สุดค่ะ มีวิทยาศาสตร์มารองรับ ไม่ใช่แค่นั่งสงบ แต่เห็นภาพตัวเองในอนาคต แล้วดึงในอนาคตมาไว้ปัจจุบัน คุณว้าไปเป็นคนนั้นได้เลย ถ้านึกภาพไม่ออก หรือยังรู้สึกไม่ได้ เพราะสมาธิเนรมิตครูไม่ได้เน้นแค่สมาธิ แต่ครูทำมาเพื่อตอบโจทย์ คนที่นึกภาพไม่ออกหรือรู้สึกไม่เป็น สวมการเป็นยังไง เป็นคนคนนั้นได้รับแล้วอย่าว่าแต่การเป็นเลยครูยังนึกภาพไม่ออก มันมีเทคนิคทำให้นึกภาพออก ออกแบบไม่ได้ไปเค้นแบบรู้สึกผ่อนคลาย มีเทคนิคให้ตั้งแต่ยังไม่ต้องนั่งสมาธิ แล้วก็พาทำพานึกภาพแบบไม่ต้องเค้น ภาพจะมาความรู้สึกจะมาแบบสนุก แบบไม่ต้องรู้สึกเครียดสั่งเสกแบบสนุก ไม่ใช่ยิ่งสั่ง ยิ่งเสกยิ่งใช้กับรู้สึกเครียดนะคะ อย่าเพิ่งท้อมันมีเทคนิคอยู่